เราต้องเวล130ด้วยนะถึงจะ rebirth ได้เพราะอัปเดตใหม่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เบสไอ tier 5อันนั้นคือเวล100เว้ยแต่ว่าถ้าเราเวล130แล้วก็ rebirth เราจะได้คลาสใหม่แต่ว่าเราจะไม่ได้ทันทีนะเราต้อง rebirth ตอนเวล130แล้วก็เก็บใหม่อีกทีนึง
ถึงเวล130แล้วก็ rebirth แล้วไงต่อ
เออ
เลี้ยงหมากูหาย
แล้วเราก็จะปลดล็อกคลาสใหม่
อ่าแล้วก็ต้องเก็บเวลใหม่
เราก็ต้องเก็บเวลใหม่แล้วก็ไปปลดล็อกคลาสใหม่แล้วก็เก็บเวลใหม่อีกทีนึง
มัน
ไม่รู้ดิ
คลาสอยู่เหมือนเดิมแต่ class demon มันเก่งแค่ลง PVP อ่ะมันไม่ค่อยเก่งตีมอนเท่าไหร่
อ๋ออ๋อ
ยิงลูกชิ่งทีเราตายห่าหมดเลย
กูแค่เดินเดินก็งงวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยเวล10แล้วแป๊บเดียว
ยิง ยิงยิงยิง
เวลขึ้นไวจังวะ
ยิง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 
กูลืมเลย กูเป็น VIP กูเลย EXP ไว้
เอียน
เกีย
เบสกูไม่มีหมากูไม่ได้ทำ quest world size 1,000ตัวจริงเลยผมเพิ่งฆ่าไป300กว่าตัวเอง
เอาเสียละ
เอ้า ไอ้เบสมันทำอะไรอะ
ก็ใช้ skill F ทีเดียวหาย
เฮ้ยสีเขียวโคตรกากเลยมา
ไอ้เบสเล่นอะไร
สีม่วงไอ้ยทำไมพี่กินได้สองอัน
ทำไม
ก็ VIP ไงน้อง
อ๋อ
มันไม่ VIP แต่เป็น1,699 โลคูณ2 item drop ไอ้ไงเกมพี่นี่ <laughs> ทั้งเติมทั้งเล่นทั้งเพย์ทั้งหลายอย่างเลยตีมันเอ
เดี๋ยวตาหน้าใช้คลาสอื่นดีกว่าคลาสหน้าใช้ Mage of Light ดีกว่ามา buff เบสเบสไอเบสไอเบสไอเบส
ถึงแค่นี้ค่ะคุณไม่ได้หรอก
ไม่เดี๋ยวมันไปเริ่มใหม่ไง อะไรอ่ะวิธีข้ามดิ ไปเลยวิกิต
โอ้ได้เลย
ตัวมัน ตัวมันเลย
ไอเอาตีเมเจ็ดเลย เอาที่เราทำอะไรเลย
โดนแกะทับตาย
เฮ้ยเวล12แล้วได้เวลาปั๊มเวลสูตรคนพ่อคนแม่ปั๊ม
อุ้ยมันต้องเบสมึงจะปั๊มยังไงเบสมึงเวล80กว่าแล้วเบสมึงจะมาปั๊มที่โลกนี้เหรอ
ไอ้ดันเวล12มันยาวๆได้จนถึงเวล100เลยนะมันมีของเวล100ด้วย
อ่านั่นเชียว
ใช่ใช่ ใช่
Return Town Alone <laughs> กูไปละ
ไอ้ dungeon เวล12อ่ะมันจะมีระดับให้เลือกยาวยาวจนถึงเวลเท่าไหร่วะเนี่ย เวล85
กินเล่นเพย์กับ GGgamelot has disconnect เราอยู่คนละเราอยู่คนละดิสไม่ใช่ดิสเซิร์ฟ ไปหาเพื่อนยังไงวะอันนี้ไง
จอยเพื่อน
Friends นี่ไง Friends Joy Friends
VIP ใช่จะเปิด2กล่องได้นะ ต้องไปอ่านรายละเอียดดูดีๆเปิด2กล่องอยู่เกมพาร์ทหนึ่ง
ระยะเข้า dungeon อันไหนนะเพื่อ12 World 1 Final เนี่ยเหรออ๋อมันมีความยากระดับเวล130ด้วยนะ
ใช่ไง มันได้ยาวๆเลยอะ
เวล65ก็ได้ว่ะเบส
พี่ใช้ตรงนั้นแหละฟาร์มอยู่ตรงไหนวะสัตว์เลี้ยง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 
ไอเบสโดนบ่อยอะไรอย่างไอเบสกำลังจะเปลี่ยนของเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนอาวุธอะไรไปอะไรไม่ได้
ไม่ได้อะ
เปลี่ยนได้
โอ้โอ้ผมไม่เห็นขึ้นเลยอ๋อนี่มันของไอเบสมึงทำอะไร ไอเบสมึงไม่ช่วยกิ
ฆ่ามันตีมันทีเดียวหมด
ปิว
จ้าเนโคมันเตอร์
โอ้โหโอ้โหคือฮานูผมมันเป็นฮานูชิงไงพี่กิตถ้าโดนหนึ่งอย่าไปสองถ้าโดนสองอย่าไปสี่เอามึงมามึงเอามันมาด้วยสิเบส
โอ้ทำมาอ่ะ
เอา
กูโดนทีเดียวตาย
เอาง่าย ไปเลยสนิท ยิง
ปกติพี่จะกดออกเกมแต่อันนี้มันมาหลายคนน่าจะได้ยาวๆอ่ะ
ระเบิดมันระเบิดช้าทุกคนเราสามารถกดไป
แค่นั้นแหละ
dungeon ต่อไปในนี้ได้เลย ลองไหม สามารถกดไป
จะเอา
dungeon ต่อไปได้เลยแบบตีบอสเสร็จแล้วกดไป dungeon เลยเฮ้ยให้พี่กิตสู้เบสไม่ต้องให้พี่กิตสู้
ทีเดียวพี่ก็ตายแล้ว
เฮ้ยลอง
ได้
ไม่ได้เดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวเราไม่รู้
มาเดี๋ยวนี้ ออกมา
เกเตอร์ซัมมอนโอ้ยโดนล้มไม่ช่วยไม่ช่วยพี่กิตตึงพี่กิตตึงพี่กิตตึง
ติ่งไม่เข้าได้ยังคาถาเบอร์สอง
โอ้โดโดพี่กิตเอาไม่โอ้โอ้ไปเลยจิ้วจิ้วจิ้วตูมตูมนี่ไงเคลียร์เร็วมาก มึงลงมาเด้ มึงลงมาเด้ไม่ลงเหรอ
เนี่ย
อ๋อมาตีให้พี่กิตอยู่มึงลงมาเด้อ้าว
เหี้ยแป๊บเดียวเวล18เลยดันเวล12มันยังฟาร์มเวลง่ายอย่างมันเดิมเป๊ะเลย
เจ๋งว่ะพี่ เราจะ speedrun เวล100ในวันนี้เลยไหม
น่าจะได้ประมาณ
ก็แป๊บ ก็แป๊บเดียวได้ขนาดเอ้ยสีเหลืองโอ้
70 ขึ้นนะ โอ้กดกล่องไม่ได้หยิบกล่องไม่ได้กดกล่องไม่ได้เกมพัง
ได้สีเหลืองเบสดูดิ
ฮะ
สีเหลืองเอ้ย
พัง
เอาวิกฤตทำไมวิกฤตไม่ได้เลย
เกมพังอ่ะอ้าวกดกล่องไม่ได้
ไหน
เข้าไปเกมเข้าไป
อ้ำเลือกคืออี leader want to do mission again และอีกคนหนึ่งมันไม่ยอมกดเนี่ยมันจะทำไงดีนี่ ถ้าสมมติว่า18เราควรไปฟาร์มวันไหนอันเดิมหรือ
ถ้าเป็น
โลกสอง
อ๋อกระเป๋าเต็มขายของขายของขายของพี่
พี่จะฟาร์มมาเดิมต่อ
ขายของเหรอ
แล้วก็อะไร
ไปงี้ได้เลยมันไปงี้ได้เลยทุกคนมันกดเข้าดันในดันได้อีกทีนึงเว้ยโอ้ พี่กิตมาบอกว่าโอเคมาเลย ปิ้ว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  ตายซะไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องดองกันหรอก นี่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 
ไม่มีดงไม่มีดองตีทิ้งอย่างนี้เลยแหว
ตายตาย ตายซะ ตายซะพวกมึงอ่ะ กู trade กันในนี้ได้ไหมเนี่ย
โอ้โหมึงจะเทรดในนี้เลย
เฮ้ย
player
มีโค้ดใหม่7โค้ดเลยเหรอ
trade
ไหนพี่เกม
ไป trade ได้ trade ได้ เบสลอง trade เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย trade ในนี้เลยเออ หมดไลน์กันไปแล้วนี่เฮียลูกชิง เป็น request เบ็ดเบ็ดเบ็ดกูจะโดนหมากัด
ไอ้เหี้ยเรื่อง80,000ไม่โดนจัดหรอก
<laughs> มันกัดกูเข้าทีละ3,000เลยนะเมื่อกี้มันถึงอย่างต้นไม้
โอ้มานะโค้ดทั้งหมดหมดอายุในปี2010
<laughs> ถึงบ้านแล้ว ช่วยด้วยบัก อะไรวะ
ติดกอดดำเขียว
ไอ้เบส เราลองเบิร์ดมันทีเดียวให้ตายโดยที่มันไม่ต้องเข้าเมื่อกี้ ไอสัตว์ไม่ได้
ต้องใช้สองดาบอะอันตีมัน burst combo ได้แรงที่สุดในทุกสายละ
เออล่างมารตายซะอะไรของมันเจอซัมเมอร์เข้าไป เร็ว กว่ากูจะขึ้นก็ได้แต่โอ้ยสีม่วงจริงสีม่วงจริงอันนี้ของจริงได้อะไรโอ้โหธนูไปเก็บกดกล่องได้โอ้ศูนย์
เฮ้ยกูได้ตี ไม่รู้
damage เรามานี่ดีไหมลองดู
มันได้เวลช้านะ
เหรอ
แต่ลองดูก่อน
ไม่รู้อาจจะได้เยอะกว่าก็ได้
อาจจะได้เยอะ
หรืออาจจะได้น้อย
ใครจะไปรู้กูไม่รู้
ใครจะไปรู้
แต่ทางมันยาวมากเลยนะ
เออว่ะ
เกลียดวิ่งมากเลยดันต้องวิ่งตามพี่เค
ผมไม่มีหมาเลย ผมไม่มีหมาเลยเราฆ่ามันตรงนี้เลยได้ไหม
เป็นได้ไง
ตายซะอีก เอ้า
อืมอืม
เอาหนีเลยเอ้า นัดเดียว นัดเดียวนิ่งเลยน่ารักจังตายซะ
งูน้อย
อยู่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 เฮ้ยนัดเดียวไม่ตายอะไรเนี่ยโปอยู่ไหนวะตัวหนึ่งไม่เอาโอ้โห10,000
จำได้ตรงนี้ต้องตกลงไปแน่ๆ
แล้วถ้าพี่กินยังอยู่ข้างบน
ที่ต้องตกแน่ๆนั่น
ไหน ไม่ต้องตกแน่นะว้ายกลัวจังเลย
ตก100% อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ว้าย
วาย
อุ้ยม็อบ 22 ตัวนั่นน่าจะ
โอ้เหี้ย
level up แล้วมั้งแต่แม่งเวลยังไม่ up เลยถ้าเป็นดาบเมื่อกี้มัน level up ตั้งแต่ตรงกูไนท์ละ
ทำไมไม่กินไม่ได้เหี้ยใช้สแนป
อ๋อ เดี๋ยว
ไอ้เบส
ใจเย็นไม่ไอตรงน้ำตกถ้าเราใช้สัตว์ขี่คือมันจะพุ่งไกลกว่าเดิม
โอ้นึกว่าเปิดสแนปมาเล่นซะแล้วเออดึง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  ดึงดึงไปเลยดึงดึง ดึงดึง
แมปไม่โหลด เฮ้ย
ดึงดึง
แต่
นี่แน่ ตาตาแกก็ ตาย
อันนี้คือ
เสมอ
จะแบกพี่ถึงไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิ50เลยแม่
50เลยโอ้
ไม่รู้เลยถ้าเวลมาขึ้นเร็ว
ขนาดนั้นเลย
ถ้าเวลขึ้นเร็วอย่างนี้ก็น่าช่วยอยู่นะ
ม่วงว่ะขอสตาร์
โอ้โอ้สีม่วง
ตึงโอ้โหชุด
แป๊บนึงนะ
ผ้าคลุมไฟสีดอก
มันมีดูได้ไหมว่าไหนได้เวลเยอะกว่ากัน เอาลองไอ้นี่อีกรอบนะ เออ
เดี๋ยว
อันนี้
ไม่ใช่อันนี้คนละอันกัน
อันนี้ด้านใหม่ด้านใหม่
อันนี้วิ่งนานเลยอันนี้วิ่งนานเลย
อ้าว
<coughs> แย่ละไอ้เจม
แย่ละ